สวยมากเลยค่ะ ดีกว่าไปทำร้านทำผมนะคะ ร้านทำผมหนีบก็120แล้วนะคะ เราซื้อนี่ไม่ถึงพันนะคะ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ
Body.